เนี่ย จะเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะมีปีนี้เนี่ยได้ประกาศพื้นที่ที่จะทำนาปรังเพิ่มเติม 12 ล้านไร่นะครับ ที่ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยชาวนาได้ทำนาปรังเพิ่มเติม นะครับ หัวข้อที่สำคัญของการประชุม เรื่องแรก นะครับ ได้มอบหมายให้กรมชลประทานและกรมส่งเสริมการเกษตร ประชาสัมพันธ์การจัดสรรน้ำนะครับ เนื่องจากว่า น้ำโดยเฉลี่ยของปีนี้เนี่ยมีปริมาณที่สูงกว่าปกติกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะมีปีนี้เนี่ยได้ประกาศพื้นที่ที่จะทำนาปรังเพิ่มเติม 12 ล้านไร่นะครับ ที่ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยชาวนาได้ทำนาปรังเพิ่มเติม 12 ล้านไร่นะครับ นอกจากนั้นแล้วสำหรับอ่างเก็บน้ำ บางพื้นที่อย่างพื้นที่ ลุ่มน้ำมูลที่มีปริมาณน้ำน้อยเนี่ย ก็ได้สั่งการให้มีกรมชลประทานได้สนับสนุนในเรื่องของการเติมน้ำเข้าไปในลำน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อม ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รอยต่อระหว่าง ฤดูแล้ง นะครับ หลังจากฤดูฝนก็เป็นฤดูแล้งนะครับ ก็จะต้องมีการรับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในพื้นที่ภาคใต้นะครับ นี่เป็นเรื่องที่สองที่บอกก็คือว่าทางภาคใต้เองเข้าสู่ฤดูฝน นะครับ ก็ขณะนี้สทนช.ได้ไปตั้ง ศูนย์ส่วนหน้าที่จังหวัดยะลา เพื่อเตรียมรองรับกับสถานการณ์ที่อาจจะมีภาวะที่มีเหตุอุทกภัยหรือฝนตกที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังได้มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการตั้งศูนย์พักพิงนะครับ กรณีที่พี่น้องประชาชน ได้ประสบภัยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ไม่สามารถอยู่ใน บ้านเรือนหรืออยู่ในบ้าน ตัวเองได้นะครับ ก็จะมีการจัดตั้งสถานที่พักพิงไว้เพิ่มเติมนะครับ การประชุมวันนี้มีเรื่องพิจารณาที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การแต่งตั้งอนุกรรมการในการขับเคลื่อนศักยภาพ ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อ จัดตั้งอนุขึ้นมา4คณะนะ4คณะด้วยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องการขับเคลื่อนโครงการ เป็นเรื่องกฎหมายและมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะให้คณะ4อนุนี้ได้ทำงาน แล้วก็นำแผนโครงการเข้ามาสู่การพิจารณา ซึ่งเราตั้งใจไว้ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคม เพื่อให้สอดคล้องทันกับปีงบประมาณ 2569 ที่เราจะต้องเสนอแผนงบประมาณเข้าสู่การพิจารณา ในภาพรวมเช่นเดียวกันนะครับ